แต่งง่ายง่ายเด้มันรายละเอียดมันมันไม่เยอะแต่ว่า
อะไรหายจ้า
อ่าน่าน่า
พี่กดออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยได้แค่คิวแล้ว
ไปไหนน่ะ
เอากล้องก่อน
โอ้ย
เห็นไหมพี่ก็เตรียมหูอยู่เลยพี่ก็จะหน้าอยู่
ไม่พี่เปาได้เหยีย
อ้าวแรงมาก
ห่างกันสักพัก
มากับเพื่อนมันมากับเพื่อน
ห่างกันสักพัก ถ้าเธอไปรักคนอื่นมากกว่า
โอ้ยหนีแน่ วันนี้เราจะถ่ายคลิปแล้วจะสิ้นเดือนแล้ว
มูทูเบอร์แม่นครับจะสิ้นเดือนแล้ว
เราสิ้นเดือนแล้ว เราจะปิดยอดแล้วนะ
โอ้โห
โอ้ยกันโอ้ยให้ได้แน่ ของขวัญวันคริสต์มาสจากคุณแม่ซูนี้อยู่ออสเตรเลีย นานๆทีจะเห็นจ้า นานๆทีจะเห็นอังเปาจ้า
หยุด คือไม่รู้ว่าทำอะไรเองหรือเปล่าไง
หยุด
เพราะไม่ค่อยได้อะไรเลย
ไม่เป็นไรเราก็ถ่ายคลิปเอาไง
มานะปากเปื้อนอะไรนะ
ฮะ
มานะไปไปอม โอ้ไม่ใช่ไปอะไรมานะทำไม
ไม่ได้อมลองลิปใหม่พอดีทาเกินไปมัน
โอ้
มันเลยเปีย
จริง ๆนะ มัน
มันเลยเปียบ่
ไปข้างหมดข้างคุณ
มันย่อยลงบ่ลูก
ไม่ไม่มันย้อยมันย้อยลง จริงๆแม่ไม่
อ่า เวลาเธอร้องเพลงเราไม่มันจู้ปาก
เอารถมามันก็ไม่
ไม่ใช่อะ
เฮ้ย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 เต้นนั่นน่ะเต้นนั่นน่ะเต้นนั่นน่ะ
มันทาเยอะเกิน
เต้นนั่นน่ะนั่นนั่น
อ่า มันมันเยิ้ม
มันเยิ้ม
ถอดชุดถอดชุด
มันเยิ้มหรือมันย้อย แม่แม่ท่านไหนเนี่ยบ้านพลังงาน
ถอดมงกุฎออกให้หน่อย
มีมังอุ้ยมึงขุดพะนะ
เดี๋ยวจะฝากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนักอยู่ที่สูเคยใส่เที่ยวหนึงแล้ว
หนักบ่
อันนี้อัน อันนี้อันใหญ่กว่าเดิม
หนักอยู่หนักมากเลยล่ะ
ตั้งแต่หัวตั้งแต่หัวม่อนก็พอแห้งแล้วเนาะ
เอาเจ้าจับเบิ้งพอเยหลอดเอาเจ้าจับเบิ้งหนักบ่เอาเจ้าเจ้าเจ้า
ปล่อยย่อเบิ่ง
อุ้ยตั้งแต่หัวม่อนก็พอแห้งแล้วมาตัว
เออ เจ้าหัว
แม่นครับ
นี้อีก
อันนี้หนักกว่าหัวมอนจ้า
เออ
อันนี้เป็นเหล็กล้วนๆเลย
เดี๋ยวมันก็งาม
อลูมิเนียมล้วนๆอีกดอีหยังกดกดอีหยังนั่น
โอ้ยอาจารย์
มื้อนี้เขาไปใส่มื้อนี้
เจอกันครับ
ที่ไหนที่ไหน
สุรินทร์เหรอ
สุรินทร์
เอา
สุรินทร์ครับสุรินทร์อำเภออะไร
ท่าอำเภออะไรท่าตูม
อำเภออะไรเอา
ท่าตุม
บ้านอะไรเอา
บ้าน
บ้านบ้านดอนดอบ้านดอน
เฮ้ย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 อย่ามั่ว
บ้านหยังวะ
อย่ามั่ว
ดองดองหยังเดียวพ่อ
อย่ามั่ว ไม่ใช่
ว่านี่หยังครับ
บ้านตานบ
อ๋อมื้อนี้เดี๋ยวมื้อนี้บ้านหยัง
บ้านตานบ
มื้อนี้
อ่า
อ๋อหัวโลกแล้วบัดนี้
ก็ไหว
ไว้มันหนักเนาะลองมึง
ออกจากพระปิ่นแก้วมันนี่เปิดตัวพระปิ่นแก้ว
ปิ้นแก้วเปิด
ได้ล่ำบ่ล่ะ
ล้ำ
ปิ้นแก้วได้เปิดตัวมือนี้
ถวายบังค
ล้ำแสบแสบวันนี้นึกว่าสิล้ำล้ำแสบ
ม
เก็บของของอันอีก
เดี๋ยวมาฟังพี่น้อง
มันปัด
ใช่
ปัดปัดปัดไปอยู่สุดท้าย
ใช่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 
ธรรมดาละพอเอ้ยบ่ได้ออกกับเขาเถื่อ
โอ้มันก็ค่อยเป็นไปแล้วแม่
ที่สี่นะวันที่สี่ก็เล่นอยู่ใกล้บ้านเขาหนองฮีไม่ใช่เขาอยู่สุวรรณภูมิมันอยู่
ปล่อยควายโพ
ไป
ติดกันหนองฮีโพนทราย
ส่งต่อมงกุฎให้กับพี่แคทไปใส่
พ่อก็รออยู่เอาให้มันลำเขาก่อนละ
ได้นี่แหละ ประมาณเดือนหนึ่งถึงจะวนมาทีหนึ่ง
ได้กี่นาทีแล้วนี่หัวจะได้สอง
อ๋อ วัน
สามนาทีแล้ว
บรรยากาศตอนเช้านะครับ
เอา บรรยากาศตอนเช้าเช้า
ก็สิไปหนามันแล้วก็สิไปหลังมันอ่ะสิ
อ่า
ก็จะไปน้ำอ่ะ
บิวของเออ
สิบนิ้วน้อยๆของน้องมานาเพชรบันแพงขอยว่าอย่อคู่
สิบิวของมันหน่อย เออ เออ
อ่า
แกแล้วกันสิทธิ์จะดีเพราะมีครูช่วยจูเชิดครูจะเลิศเพราะมีสิทธิ์ช่วยน้อมน้อมมอบไหว้ครูรักสิทธิ์ศิลป์และครูคู่กันไปจะหาไหนจากชีวิตสิทธิ์กับครู
เออ
น่
เออ
อาพี่น้องอยากจะฟังว่าน้องมานะเพชรบันแพงนี่มาจากบ้านใดอำเภอใด
า อ่า
เออ
เกิดอยู่จังหวัดใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานก็จะได้ล่ำอ่ะก็สิไปหนามาหลังไว้อ่อนยกคู่กันเนาะ
เอาเอา
อ่ะพี่หมอแกน
อ่าบ่ต้องไปใส่ดอกเอ้า
ใส่ละหมอแค่ใส่ละหมอแค่มอมีอยู่
อ่ะ
เอาบ่ต้องไปใส่ดอกเขาก็ทายอยู่นี่ล่ะแต่มันสิล้ำยกอ่อยก
แค่มอมีแค่มอมี
เออ
หมอแกนอยู่ทางใด
กูแล้ว
เอาล่ำคืนอีหลาล่ำคืนมาเร็ว
ทุกคนยกของกูไปบนระบสู
โอละนอ
เออ
เนี่ย
เอาเดี๋ยวจังหวะสาธุสาธุผู้ข้าขอบูชากูพระรัตนตรัย
นั่นเลขามาเก็บของแล้ว
เลิศ
พร้อมในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงสิ่งสถิตอยู่มื่นแผ่นโลกา
โอ้ย
เออ เสียง
เอาไหมดู
เสียงกะหลง
คือนัก
เสียงกะหลง
ขอเทเทียมพยาดา ทั้งสิบหกสันฟ้าทั้งสิบห้าสันดิน คุณพระอินทร์ยมมานานาทีคุณพระแม่ธรณี
มาปกมาบัง
มากำมาเลียมยามละเมอลอง
เอม
ข้อสิบสันเลย
โอ ละนอ
เออ
โอ้เป็นตะวันด้วยวะ
มีความพยายามอยู่ นอนเป็นหวัดเป็นมือพี่น้องเสียงศิลปินของเขาหลายหลายๆท่านก็จะหายไป
แม่
กี่พุ่นแต่แล้วครับ
โดยเฉพาะพี่ป๊อกก็หายไปอยู่นะฮะ
เจอรูปยังพุ่นกันน่ะ
เสียงก็สิหายอยู่แผ่วอยู่ช่วงปลาย
ผมนี่เพียวมากแต่คอนเสิร์ตเลย
เรื่องปกติหั่นล่ะเขาอากาศเย็น
แฟน
อากาศมันเปลี่ยน
น่ารักครับเนี่ยแม่ว่า
ร่างกายคนเฮาก็บ่คือกัน บางคนก็บ่ถึงร้อยบางคนก็แปดสิบเจ็ดสิบห้าสิบ
บางคนก็เกิน
บางคนก็เกิน แต่แม่ยายลุงสีไข่ไอแล้วเสียงก็ยังเต็มคือเก่าอยู่
แม่ไม่มีหลุมเตะ
เสียงยังไงก็บ่เบิดจักเที่ยขอแล้วจะเครื่องอยู่ ขอแล้วจะสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี
เสียงอ่ะเสียงแล้วว่าเบิร์ดเทียไม่ลง
เสียงเราเป็นอย่าง
แม่นเสียงแล้วอมตะ
กำลังเสียงเราเป็นอมตะมาก
เสียงแล้วอมตะ
มานาคือบอกอมตะวะมาพระเอกผมเสียงอมตะเอา
อุ้ยเสียงเธอก็หลายปานนั้นล่ะหนู
อมตะ
เอาพ่อหลอดตั้งให้แม่นบ่นี่อมตะอมตะ
อมตะแล้ว
พอหลอด
อมตะอยู่แต่ว่าเรา
คุณพ่อหลอดตั้งให้
เรายังวางบ่ทันได้ลง
ยังมาทำเป็นลงตัว
อ่า เรายังวางบ่ทันลงอยู่
แล้วแต่คุณพ่อคนประกาศละฮะเอาตามเพิ่นแต่ว่าเสียงอมตะมันก็บ่คือผู้ใดครับผม
แล้วนี่เป็นกตัญญูแล้วนี่
ไรหนุ่มเสียงอมตะ นี่คือมานะเพชรบ้านแพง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 
สายยายาวขึ้นเด้
มานะชัย
ฮะ
พระเอกหนุ่มยอดกตัญญูยังก็พอ
เออ
พระเอกหนุ่มกตัญญูเสียงอมตะ เอาเสียงเจ้าของกับใสก็มูเนาะเสียงใสเสียงเสียงแต่ว่า
พระเอกหนุ่มยอดกตัญญู
เราต้อง
ไม่เหมือนใครเนาะ
เอา
ตัวเอ
สวัสดีครับ โอ้หมูเด้ง
จะไม่ได้ล้ำล่าติดปฏิทิน
อาลำละ
เออลำล่าเอา
ลาลาลา
จำแต่ลาแล้วคนดีที่เคยเฝ้า ขอลาเจ้าห่างบ้านไปไม่ไกลนี้บ่าวหมอลำบุญน้อย
มันคืออั่น
โชคไม่ดี งานหน้ามีจะกลับมา มาเออแฟ
มันเอาแต่สิเฮ็ดประเทศ
น
อ่า
คันว่าไกลไปได้มกราเอินมาแซงเอาคนละก่อนมา
บ่าวหมอลำสาวหมอลำโบกมือลาว่า bye bye นี่
เนี่ย
อีหยังอีกเดี๋ยว
ลำ
เอาคิดหาเอา
เดี๋ยวมันจบสิได้
เดี๋ยว
ให้มัน
ลาชีพ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อถ้าเมื่อใดพ่ออาคิดว่าเสียงแหบแล้วส่งตัวแทนน้องมานันลำลาเดี๋ยวมานาแกะไปก่อน
อา
ลองลองเนาะเนาะเนาะ
ส่งดวงวิญญาณมาเลยบัดนี้
อ้าวเด้อ
เราเลย
ฮะ
ส่งดวง
เอาเบอร์ทุกอัน
เอาส่วนเนาะ
เอาเบอร์ทุกอันเพราะว่าพี่อาจูจัดสคริปต์ให้ไง
เอาแฟนพ่อจากมือนะไป
นี่เด้
อุ้ยบอกว่าเป็นเรื่องภาษาอันพิธีกรบอกว่าเปลี่ยน
มานั่งข้างเรื่อง มานั่งแทนพ่อจากมือนะนั่งข้างเรื่อง
มันต้องมี ผญาผหยังเด้
เนาะว่าบ่
พี่น้องเอ๋ยแทนพ่อ
อืม
เสียงไม่รู้จะทำยังไงเนาะมันทำไม่เหมือน
จากมือ
พ่อที่แรกนั่นผมนึกว่าพ่ออั่นเวลาพ่อเว้าอั่นแก้วน้ำมาแก้วหยังนึกว่าพ่อเขียนมาเดะบ่ได้แท้เลาบ่ได้เขียนหม้องเลาอ่านเลยเลาก็เว้าไปเลยตามจินตนาการของเลา
เออแล้วก็บอกไปเลยล่ะ
ไม่
ซึ่งมันมันเป็นคำเชื่อมกันแหมพ่อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งให้มันรู้จักว่าเออหม้องนี้มันเป็นจั่งซี้เออหม้องนี้มันเป็นจั่ง
เบิ่ง
อ๋อ
ซี้
เรื่องเบิ่งเรื่องเมื่อกี้มือก็จำก็
มันกลายเป็นว่า มัน
เบิ่งขึ้น
ฮู้ว่า
กลายเป็นว่าคำที่เว้าออกมามันมันเชื่อมกันเบิดจั่งซี้แหมพ่อเออ
ต้นมัน เบิ่งขึ้นต้นมันแหน่ อ่า เบิ่งขึ้นต้นมัน
แล้วมันกลายเป็นผญาไปพร้อมจั่งซี้แหม
ให้มันลงสัมผัสซะเนาะ
โอ้ เก่ง
อา
ผมนึกว่าแม่นพ่อเขียนไว้แล้วพ่อก็มาอ่านตามอันนั้น มันบ่แม่น
คนเขียนไว้ก็มีแต่ว่ามันน่ะห่าเที่ยมันก็ออกแปลออกไป
อืม
แล้วแต่
มันเหมือนพ่อก็เว้าไปเลยเว้าแนมเบิ่งแล้วก็เว้าไป
หาหาคำที่มัน
คนมีศีล
ได้เลย อืม
ยากอยู่เดะถ้าถ้าถ้า
พี่ก็เลยโอ้ เก่งเดะนี่ อันนี้เก่งเดะนี่
ถ้าถ้าปากคนมีศีลยากอยู่เดะเราอยากเว้าก็เว้ายังไงก็เว้าบ่ได้เพิ่นว่า คือจั่งคนเพิ่นว่าถ้าอยากลำก็ลำถ้าลำลำก็ลำบ่ได้ถ้าถ้าเพิ่นบ่ส่งมาอีหลีเนาะ
เพิ่นส่งมาเองแม่นบ่
เพิ่นส่งมาเพิ่นลิขิตไว้แล้ว
เออ
ขอตัวแล้วครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับพ่อ
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัย.